นี่เพื่อนๆทุกคนลองคิดดูนะคะกอนี้จะเป็นกล้วยหักมุกนะคะ กล้วยหักมุกที่เราเพิ่งปลูกไปเมื่อช่วงต้นปีนี่เองนะคะ แล้วก็ได้ตัดเครือไปแล้ว เครือนี้เป็นเครือแรก เครือแรก แต่ว่าตอนนี้ปลายปีเพื่อนๆลองนับดูนะคะ ว่ามีกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือตอนนี้มีแปดต้น แล้วก็มีการตัดออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเยอะเกินนะคะ ตอนนี้ก็มีเครือที่สองแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลย เครือที่สอง เครือที่สองก็จะประมาณนี้ เครือก็ใหญ่อยู่นะ ก็พอใช้ได้เลยนะคะทุกคน กล้วยนะคะ กล้วยหักมุก ซึ่งเราจะชอบเอาไปทอดกล้วยหวาน แม่ๆพ่อๆป้าๆน้าๆอาๆชอบทานกันนะคะ กล้วยหวาน เราถึงต้องปลูกค่ะ ปลูกกล้วยหักมุกนะคะ ส่วนกอตรงนู้นก็เหมือนกันนะคะ มีอยู่หลายต้นเลย หน่อใหม่ๆก็ขึ้นด้วยนะคะ หน่อใหม่ก็ขึ้นตลอดเลย กล้วยนะคะ ปลูกต้นเดียวจริงๆนะคะ ปลูกต้นเดียวกล้วยเนี่ย แล้วก็ปลูกครั้งเดียวด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ไปขุดหน่อเขาออกหรือว่าไฟไม่ไหม้อะไรนะคะ แต่ถ้าไฟไหม้เขาก็ยังขึ้นนะคะ เพราะว่ามีหน่ออยู่ใต้ดิน นี่เลย คิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วยไว้ก่อนนะคะ ใช้ได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นเขา ใบตองนะคะ ใบของเขา แล้วก็เครือของเขาด้วยนะคะ แต่ว่าปลีกล้วยของกล้วยหักมุกนี่เขาจะไม่นิยมกินกันนะคะ เห็นแม่บอกว่ามันจะค่อนข้างขมนะคะ ก็เลยไม่เก็บไว้ ตัดก็คือตัดทิ้งไปเลย นี่เลยกล้วยหักมุกของเรานะคะ ปลูกบนคันนา ก็จะเรียกว่าปลูกกล้วยบนคันนา แล้วก็ถ้าใครอยากปลูกไม้ป่าก็นำไม้ป่ามาปลูกได้นะคะ ปลูกแซมกับกล้วยได้ ถ้าไม้ป่าเขาโตเต็มที่แล้วนะคะ กล้วยเขาก็จะยุบไปเอง แต่ว่ากล้วยหักมุกนี่เราไม่ได้เอาไม้ป่ามาปลูกคู่นะคะ ก็จะปลูกแบบนี้เลยนะคะ จริงๆปลูกแค่สองหน่อเองนะคะ หน่อตรงนู้นกับหน่อตรงนี้สองหน่อเอง แต่เขาก็ผลิดอกออกผลนะคะ ให้เราได้กินกันนะคะ ได้ชื่นชม ได้นำเครือของเขาไปใช้ด้วยนะคะ นี่เลยเราก็พามาให้ดูนะคะ ใครอยากปลูกกล้วยปลูกเลยนะคะ ขายได้ หน่อก็ขายได้ ถ้าใครอยากได้หน่อ แต่ที่นี่ยังไม่มีหน่อขายนะคะ ก็เก็บไว้กินก่อน ปลูกอยู่ปลูกกินไปก่อนค่ะทุกคน มาปลูกกล้วยกันนะคะ ปลูกกล้วยบนคันนากัน